รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ อยู่กับโนนแล้วก็พี่ภูมิค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ พี่ภูมิคะ
ครับ
ถ้าจู่ๆแฟนที่เราคบเนี่ย วันดีคืนดีไปรู้มาว่าเขาเคยเป็นเกย์มาก่อน
อ๋อ
เราจะทำยังไงดี เพราะว่าก็กลัวว่าเรื่องเก่าๆ หรือว่ารสนิยมเก่าของเขาจะกลับคืนมานะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตกลงปรงใจจะสร้างครอบครัวกันแล้วด้วย ก็เลยกุ้มอกกุ้มใจ เดี๋ยวมาฟังคำปรึกษากับคุณหมอกันด้วยนะคะ
อีกอันหนึ่งมันมากเช่นกัน
ยังไงคะ
คำถามจากน้องสาวครับโอ้โหโอ้โหกูรูรักคะ ช่วงนี้หนูปวดจิตมากเลยค่ะ
อ๋อ
พอดีตอนนี้ท้องอยู่
ค่ะ
ปัญหามีนิดนึง ไม่รู้ใครเป็นพ่อ พอดีช่วงนี้ออร่ามันขึ้นสวยกับผู้ชายเข้าเยอะเลยคบซ้อนอยู่2
อืม
คน งานนี้เรียกว่าชิปหากันไม่เจอเลยนะครับ
ไม่แน่นะคะ
ครับ
กูรูรักของเราขั้นเทพอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูค่ะว่าจะพิสูจน์ยังไงกันบ้างนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันในชูรักชูรสสักครู่เดียวค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
ช่วงรักเลือกได้
ช่วงเวลาที่ผู้หญิงมีประจำเดือน เป็นช่วงเวลาที่ผู้หญิงจะติดเชื้อได้ง่ายที่สุด
รักเลือกได้สัปดาห์นี้ มาฟังคำถามเกี่ยวกับสุขภาพภายในของสาวๆกันนะคะ กับน้องๆที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีค่ะ ใครอยากรู้เรื่องท้องนอกมดลูก รวมไปถึงคำถามยอดฮิต มี SEX ครั้งแรกจะท้องไหม ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
มีอะไรกันครั้งแรกมีสิทธิ์ท้องไหมคะ
ยาคุมป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่คิด
มีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือนอันตรายไหมคะ
ยังมีอวัยวะอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากใช่ไหมที่ทำให้พวกเธอมีความสุข
ท้องนอกมดลูกคืออะไรและเกิดจากอะไรคะ
มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่สะอาดอันที่สองไปทำแท้ง
ถ้าเกิดเราพลาดไปมีเพศสัมพันธ์เราควรดูแลร่างกายต่อยังไงคะ
ตั้งท้องอันที่สองติดโรคใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
โอเค เอาเลยจ้ะ
มีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือนอันตรายไหมคะ
ช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยปากมดลูกของผู้หญิงซึ่งอยู่ในช่องคลอดนะมันจะเปิดออก เพื่อให้เลือดประจำเดือนออกมาถูกไหมครับโดยปกติปากมดลูกของผู้หญิงข้างในเนี่ยมันจะเปิดออก2รอบเท่านั้นเองในชีวิตคือ1เอาเลือดประจำเดือนออก2เอาลูกออก นะครับเพราะฉะนั้นปากมดลูกซึ่งปิดสนิทอยู่ดีๆก็เปิดและมีเลือดออกมา แบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในช่องคลอดแบคทีเรียที่อาศัยข้างนอกมันจะว่ายตามเลือดเข้าไปได้ไหมครับ ได้ครับจากที่เข้าไปข้างในไม่ได้ก็จะเข้าไปได้ขณะเดียวกันเนี่ยเลือดก็เป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียนั้นช่วงเวลาที่ผู้หญิงมีประจำเดือนเป็นช่วงเวลาที่ผู้หญิงจะติดเชื้อได้ง่ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นเชื้อติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเชื้อที่อยู่แถวๆบริเวณส่วนนั้นผู้หญิง และถ้าเกิดมีกิจกรรมทางเพศแล้วฝ่ายชายเกิดไม่สวมถุงยางอนามัยด้วย เชื้อแบคทีเรียเข้าไปภายในช่องคลอดผู้หญิงแล้วก็เข้าไปในมดลูกมดลูกอาจจะเน่าได้ท่อมดลูกอาจจะพังได้นะครับ
Oh my god.
อย่าเลยนะครับยังมีอวัยวะอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากใช่ไหมที่ทำให้พวกเธอมีความสุขใช่ป่ะ โอเคเอาอย่างอื่นช่วยเขานะถ้าเขาอยากจะฝ่าไฟแดงนะ ถุงแกงคงช่วยไม่ได้นะครับ
ยาคุมป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ยาแบบไหนยาคุมมีหลายคุมอะ ยาคุมฉุกเฉินยาคุมที่กินเป็นแผงๆทุกๆเดือน
ยาคุมฉุกเฉิน
ยาคุมฉุกเฉินป้องกันได้ไม่เกิน 70% นะครับแต่ยาคุมมาตรฐานธรรมดาที่กินกันอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆวันนะที่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ากินแล้วผิวสวยกินแล้วไม่อ้วนกินอะไรต่างๆพวกนั้นป้องกันได้มากกว่า 95% ถามว่าทำไมเพราะยาคุมฉุกเฉินไม่ได้ไปยับยั้งการตกไข่ยาคุมฉุกเฉินไปทำให้ความเป็น ฮอร์โมนในร่างกายมันเสียสมดุลไปตัวอ่อนมันจะฝังตัวยากแต่ถ้าเกิดเจอไอ้ตัวอ่อนที่หัวแข็งจะฝังได้ไหมลูก ได้ครับเพราะยาคุมฉุกเฉินไม่ได้ป้องกันไข่ตกนะครับน้องๆแต่ยาคุมกำเนิดธรรมดาป้องกันไข่ตก นั้นยาคุมฉุกเฉินจึงไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่คิด
ท้องนอกมดลูกคืออะไรและเกิดจากอะไรคะ
ทำไมถึงสงสัยท้องนอกมดลูกอ่ะ
ก็อ่านเจอในเน็ตอะ
อ่านเจอในเน็ตแล้วเขาว่าไงบ้างเขาว่ามันเป็นอะไร
เขาบอกเฉยๆว่าเขาท้องนอกมดลูกอยากรู้อ่ะ
โอเคก็ <laughs> ไหนเราลองเรียนวิชาการสิมดลูกอยู่ตรงไหน มดลูกเข้าช่องคลอดไปก็เจอมดลูกใช่ไหม มดลูกเป็นที่ที่ตัวเด็กมันจะอยู่เขาเรียกว่าท้องในมดลูกใช่ไหมครับ นะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่มันไปท้องนอกโพรงมดลูกก็เรียกว่าท้องนอกมดลูกเข้าใจไหมคือโดยปกติเป็นอย่างนี้นะดูดีนะมดลูกอย่างนี้ แล้วข้างในก็เป็นช่องคลอดออกมานะที่ผู้ชายมันชอบหลุมดำก็ชอบอีหลุมตรงนี้นะ ไม่รู้ชอบอะไรก็ได้แต่เข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะมีท่อนำไข่ออกไปเป็นสองปีกนะเหมือนมือกวักสองกวักนะปลายท่อนำไข่ก็จะมีรังไข่อยู่ข้างละรังไข่ ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนไข่มันก็ตกปุ๊บไปที่ท่อนำไข่ไอตัวผู้ชายที่มันปล่อยอะไรปิ๊ดเอาไว้เงี้ยสเปิร์มก็ว่ายตุ๊ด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 ไปเจอกันที่นี้แล้วมันก็ผสมกันเกิดตัวอ่อน พอเกิดตัวอ่อนมันก็จะเดินทางตึ๊ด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 กลับมามดลูกแล้วก็ฝังตัวจุ๊บมันก็โตไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดมันเดินทางมาไม่ถึงล่ะ เกิดทางมันลำบากทางมันตีบทางมันตันทางมันขรุขระอะไรต่างๆมันก็หยุดตรงนั้น พอหยุดนั้นมันก็โตตรงนั้น แต่ท่อนำไข่มันไม่ได้สร้างไว้ยืดขยายให้เยอะๆถูกต้องไหมเวลามันโตตรงนั้นเป็นไงมันก็แตกเลือดก็ตกในเป็นไง หาหมอไม่ทันก็ ตาย นะครับทีนี้ที่อยากจะบอกพวกเธอถามก็ดีแล้วจำไว้นะครับตะกี้ใครถามมีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือนน่ะนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดท้องนอกมดลูกได้ เพราะว่าเวลามีอะไรไม่สะอาดมันก็จะเกิดทำให้ท่อนำไข่อักเสบตีบตันถูกไหมงั้นตัวสเปิร์มตัวเล็กมันว่ายไปได้แต่พอเป็นตัวอ่อนมันเดินกลับไม่ได้ก็เลยตรงนั้นสาเหตุสำคัญของ นะครับท้องนอกมดลูกคืออันที่หนึ่ง มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่สะอาดอันที่สองไปทำแท้ง เวลาทำแท้งเธอว่าหมอเกรด A เขาจะทำให้เธอป่ะ บางคนก็บอกเกรด Z ใช่ไหม ก็ขูดมดลูก สกปรกเชื้อโรคก็ไปติดของข้างในอนาคตพอท่ออักเสบปั๊บก็ตีบตันตีบตันก็ท้องนอกมดลูกมาตกลงเข้าใจไหมจ๊ะ
ถ้าเกิดเราพลาดไปมีเพศสัมพันธ์เราควรดูแลร่างกายต่อยังไงคะ
พลาดไปหมายความไง มีไปฝ่ายชายไม่ใส่ถุงยางอนามัย ไม่ได้ป้องกันอะไรเลย ใช่ไหมคะ อย่างนั้นนะโอเคครับ อันตรายหรือความไม่ปลอดภัยผู้หญิงเวลามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ตั้งใจมีอะไรบ้างหนึ่งตั้งท้องใช่ไหมครับถูกไหม ตั้งท้องอันที่สองติดโรคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าพลาดไปอันดับแรก รีบไปปรึกษาสูตินรีแพทย์ที่ใกล้บ้านที่สุดเท่าที่เราจะปรึกษาได้คุณหมอจะได้แนะนำว่าช่วงนี้เป็นช่วงเท่าไหร่ของรอบเดือนมันอาจจะเกิดการตั้งท้องได้เขาอาจจะให้ยาคุมนะครับหลังมีเพศสัมพันธ์ มาป้องกันไม่ให้ตั้งท้องหรือถ้าเกิดเขาซักแล้วสงสัยว่าฝ่ายชายจะเอาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มาให้เขาจะได้นัดตรวจต่อเนื่องเพื่อที่เจอจะได้รักษาก่อนที่มันจะเป็นอะไรไปเข้าใจไหมจ๊ะมีอยู่ทางเดียวครับถ้าพลาดไปแล้วไม่อยากจะพลาดต่อซ้ำสอง ไปโรงพยาบาลใกล้บ้านแผนกสูตินรีเวชขอพบแพทย์และปรึกษาเรื่องนี้อันดับแรกคือไปปรึกษากับพยาบาลก่อนเขาก็จะหาคุณหมอดูให้และหมอที่ดูแลเรื่องพวกนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับแต่ละโรงพยาบาลเขาสรรหาประเภทคุณหมอใจดีทั้งนั้น
มีอะไรกันครั้งแรกมีสิทธิ์ท้องไหมคะ
คำตอบก็คือต้องมีสิทธิ์จริงไหม นะมีสิทธิ์มากหรือน้อยอีกเรื่องหนึ่ง นะครับถ้าเกิดไปมีความสัมพันธ์กันตรงวันไข่ตกมีสิทธิ์ท้องไหมครับ มากเลยใช่ไหมครับถ้าไปมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนะครับ3วันก่อนตกไข่3วันหลังตกไข่มีสิทธิ์ไหมครับมีครับเพราะฉะนั้นคำถามที่เขาตอบอันนี้ก็คือ มีแน่นอนมีมากหรือมีน้อยขึ้นอยู่กับว่าตรงกับวันไข่ตกหรือไม่ตรงกับวันไข่ตกเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีเพศสัมพันธ์จำไว้ต้องให้ผู้ชายสวมถุงยางอนามัยเสมอไม่งั้นไม่มีทางปลอดภัย
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้ ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยนะครับคืนนี้นะครับเจอกับกูรูรักสาวสวยแพทย์หญิงวรวิพุทธสันประสิทธิ์วงศ์คุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คำถามแรกค่ะหมอฟ้าจาก Facebook ของชูรักชูรสนะคะรบกวนสอบถามค่ะคุณหมอเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแฟนเราเคยชอบผู้ชายมาก่อนหรือเปล่าหรือเราคิดไปเองนะคะถ้าสมมุติเขาเคยชอบผู้ชายมาก่อนแต่ตอนนี้เขาเลือกเราเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาจะกลับไปชอบผู้ชายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนคบกันใหม่ๆมีกระเทยโทรมาราวี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ว่าฉันไปแย่งผัวเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใน
อืม
Facebook ก็มีแต่เพื่อนที่เป็นเก้งกวางซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะแต่พอคบกันเขาก็ลบเพื่อนแบบนั้นทิ้งหมดโอ้ต้องลบเลยเหรอและเปิดตัวว่าเราคือแฟนดูแลเอาใจใส่เราดีมากคอยรับส่งตลอดแต่ที่เราสงสัยและติดอยู่ในใจตลอดนะคะก็คือคบกันใหม่ๆเขาชอบเอาผ้าคลุมหน้าเราไม่ค่อยจะเล้าโลมไม่เคยจูบเราเลยอาจจะเป็น
อืม อืม อินอิน
<laughs> ส่วนตัวถ้าเขาเลือกเราเราโอเคนะคะเรื่องบนเตียงเราก็ไม่ได้ฝักใฝ่มากอยู่แล้วเพราะอยู่กันมา4 ปีแล้วด้วยค่ะ
โอ้
โอ้
ก็แต่งงานนาน
แต่กลัวว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดทำให้เขาไม่พอใจเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมคะหมายถึงกลับไปชอบผู้ชายเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วในรสนิยมทางเพศอะค่ะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาได้และขณะเดียวกันคือถ้าเหมือนเรารู้ว่าเราชอบอาหารรสชาติแบบนี้แล้วอะมันก็เป็นความชอบของเราซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่ว่าอยากให้โฟกัสความสัมพันธ์ณปัจจุบันมากกว่าแต่งงานมา4 ปี
ค่ะ
ก็เปิดเผยให้เกียรติดูแลดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องเซ็กแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาเนี่ยหมอว่าไม่ต้องไปกังวลมากหรอกว่าเขาจะกลับไปเป็นเหมือนไปทางนู้นไหมทางนี้ไหมเพราะเอาจริงๆต่อให้ไม่มีประวัติเหตุการณ์แบบนี้สมมติเคยมีแฟนเก่าเป็นผู้หญิงมาก่อนแต่ถ้าความสัมพันธ์ณปัจจุบันมีปัญหา
ครับ
เขาก็มีโอกาสจะกลับไปหาผู้หญิงอื่นได้ถูกไหมพี่ภูมิ
ครับ ใช่
อืม
ส่วนเรื่องไอ้การที่ไม่ชอบจูบหรือว่าเอาผ้าคลุมหน้าเนี่ยจริงๆมันมีได้หลายสาเหตุอยากจะรู้ว่าสาเหตุจริงๆคืออะไรจริงๆก็ต้องคุยกับเจ้าตัวดีที่สุดเพราะว่าหมอก็เคยเจอเป็นคู่คนไข้บางทีเขา
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องการใช้จินตนาการนึกถึงดาราที่เขาชื่นชอบก็มีนะพี่ภูมิเขาก็เอาผ้าปิดหน้าแฟนเขาจริงๆหรือบางคนก็คือเขาไม่ชอบจูบอะ
อืมครับ อืม
ค่ะ
ความชอบพวกนี้เรื่องการใช้จินตนาการแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่บางคนที่เขาไม่ชอบจูบหรือว่าปิดหน้าเพราะบางคนเขาไม่ชอบจูบจริงๆพี่ภูมิคือเขากลัวเรื่องน้ำลาย
อืม ครับ
อืม
บางคนก็จะมีที่หมอเคยเจอเขาก็จะบอกว่าอะเหมือนเวลาเขานึกถึงการจูบนึกถึงน้ำลายเขานึกถึงเอนไซม์ต่างๆในปากนึกถึงแบคทีเรีย
อืม
อ๋อจุลินทรีย์เล็กอะไร
ในปากอะไรเงี้ย มันเป็นตัว turn off เขาเขา
นะ
ครับ
ก็เลยไม่ชอบ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรสนิยมต่างๆเหล่านี้บางทีแทนที่จะมาถามหมอก็คือ
อืม
ไปถามแฟนดีกว่า
คุยกับคู่เราดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็การจะประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้เนี่ย ถ้าเขาไม่พอใจอ่ะ ในชีวิตคู่มันต้องมี moment ของการไม่พอใจอยู่แล้วมันไม่ได้แบบ
ครับ
อืม
โอ้โห happy เหมือนในหนังมันจะแบบ sweet หวานแหววทุ่งลาเวนเดอร์แบบตลอดเวลามันก็คง
อืม
ยิ่งแบบไม่ใช่ปีแรกยิ่งปีผ่านๆไปค่ะ
ไม่ใช่ ใช่คบมา 4 ปีต้องมีอยู่แล้วก็ต้องยิ่งคุยกันมากขึ้นว่าชอบไม่ชอบอะไรแต่การที่ทำให้เขาไม่พอใจครั้งเดียวแล้วเขาจะโอ้โหทิ้งเธอเลยแล้วกลับไปหาผู้ชายเป็นไปได้ยาก
อืม ใช่
เพราะเขาก็อุตส่าห์แบบอย่างตอนที่จะคบไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็เปิดตัวชัดเจนแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ดีแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตั้ง4ปีนะคะ
ครับ คือชอบคำตอบคุณหมอคือเราไม่ได้มองหรอกว่าเขาชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรยังไงคือ
ค่ะ อืม
เรามองแค่ความเป็นจริงว่าสถานะความรักเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดีถ้ามันดีมันก็อยู่ไปเรื่อยๆหรอกถ้ามันดี
อืม
จริง
ใครจะไปแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาหรือไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดมันแย่จริงๆอ่ะเขาคงไปแล้วแต่เขาจะไปหาผู้หญิงผู้ชายมันก็มีค่าเท่ากัน
ก็ไม่ได้ต่างใช่
นะครับก็รักกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
ใช
ค่ะ
ส่วน่รสนิยมเขาจะเป็นยังไงก็
อืม
ไม่ได้สำคัญตอนนี้เหมือนกับว่าเราดูมีความสุขอยู่แล้วทุกอย่างมันก็ลงตัวอยู่กันมาให้เกียรติเรา
อืม
take care เราดีแต่เรากำลังจะสร้างปัญหา
ความทุกข์ให้ตัวเอง
ใช่ความทุกข์ให้กับเราความทุกข์กับครอบครัวเราจากความคิดที่เราระแวงเรื่องที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับเรื่องในอดีตที่ความเป็น
อืม ค่ะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
จริงมันเป็นอะไรก็ไม่มีทางรู้เดี๋ยวมันจะไปสั่นคลอนหมดก็
ถูก
ค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างอะไรว่าอยู่กับปัจจุบันนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้
คุยกับแฟนเยอะๆคุยกับแฟนเยอะๆอย่าคิดเอาเองอย่ามโนเอาเองอย่าไปสืบหาเอาเองเพราะบางที
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะได้ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นก็คุยกับเขาว่าดีที่สุดเพราะว่ารักกันมาตั้ง4ปี
ค่ะ
ใช่
เนาะ
คำถามที่ต่อจากทาง Facebook นะครับอันนี้ก็น่าสนใจคุณหมอฟ้าครับ
ค่ะ
รบกวนหน่อยค่ะหนูมีคู่นอนอยู่2คนค่ะหมอเปิดมาจู่หัวมาก็แรงเลย
อืม
คือหนูเนี่ยไปมีอะไรกับผู้ชายที่ไม่ใช่แฟนค่ะ1ครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยหนูก็เป็นประจำเดือน พอเป็นประจำเดือนเสร็จหลังจากนั้น3วันหนูก็ไปนอนกับแฟนของหนูค่ะ
อืม
หนูเนี่ยก็ลืมกินยาคุม2วันติดกันด้วย
อืม
อืม
หนูจะเสี่ยงท้องกับใครไหมคะ
อืม
คนที่ไม่ใช่แฟนหรือคนที่เป็นแฟนคะ
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยหนูใกล้คลอดแล้ว
อ๋อ
แฟนหนูเนี่ยไม่เชื่อเป็นลูกของเขาค่ะ
อืม
หนูอยากรู้มากเลยค่ะหนูจะเสี่ยงท้องกับใครมากกว่ากัน พ่อของเด็กคือคนไหน หนูอายุ 35 ปีค่ะ
อืม
สรุปพ่อของเด็กคือใคร
โอ้ ใกล้คลอดก็คือผ่านมาอย่างน้อยก็เกือบ9 เดือนแล้วเพราะว่าใกล้
ครับ
ค่ะ
กำหนดคลอดยังจำวันแม่นเป๊ะๆขนาดเลยเนาะ
เป๊ะเป๊ะ
เราต้องบอกก่อนว่าการพิสูจน์ว่าแบบใครเป็นพ่อเนื่องจากว่าเราดันมีเพศสัมพันธ์มีคนที่มีโอกาสเป็นพ่อมากกว่า1คน
ครับ
วิธีฟันธงจริงๆก็คือรอน้องเขาเกิดมาแล้วก็ตรวจ DNA ดู paternity test ได้ให้ชัดเจนว่าตกลงใครเป็นพ่อจริงๆนะคะแต่ว่าในระหว่างนี้
ครับ ชัวร์ ครับ
ถามว่ามีความเสี่ยงมีโอกาสไหมที่จะเป็นคนใดคนหนึ่งก็เนื่องจากว่าเรามีความเสี่ยงเนาะก็คือมีเพศสัมพันธ์กับทั้งสองคนแถมมีพฤติกรรมคือลืมกินยาคุมอีก
ครับ อืม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมลืมกินยาคุมเป็นช่วงๆช่วงๆอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้ฟันธงได้ยากมากเลยพี่ภูมิว่า
ครับ
จะตั้งท้องกับคนไหนเพราะว่ามีโอกาสที่จะท้องได้กับทั้งคู่เพราะว่าก็อยู่
เหมือนยามันไม่เต็มประสิทธิภาพไปแล้วอืม
ใช่เพราะฉะนั้นสำหรับคนอื่นๆที่ฟังอยู่
ค่ะ
การทานยาคุมเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่แบบลืมปุ๊บนึกขึ้นได้ก็ต้องรีบทานทันที
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่มันอยู่ในช่วงแบบเม็ดแรกๆก่อนที่แบบรอบเดือนจะมาก็มีโอกาสที่จะทำให้ไข่ไม่ตกไปแล้วถ้าเกิดลืมทานเกิน2เม็ด
ค่ะ
ก็รอให้ประจำเดือนมาแล้วขึ้นแผงใหม่เลยปลอดภัยกว่า
ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็เรื่องทานยาคุมกำเนิดถ้าเป็นนิสัยแบบว่าลืมบ่อยๆอาจจะแบบเวลานอนไม่เป็นเวลาเดี๋ยววันนั้นวันนี้
ค่ะ
ครับ
ลืมบางทีก็ลืมตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยลองปรึกษาอสม.ก็ได้เภสัชกรก็ได้หรือว่าคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
สูตินรีแพทย์ที่ไปดูประจำก็ได้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นวิธีฝังหรือว่ายาฉีดที่
อืม
ทำให้เราเนี่ยสะดวกกับการคุมกำเนิด
ครับ
ค่ะ
มากกว่าและที่สำคัญถ้าเกิดว่าไม่ได้
อืม
plan ว่าจะตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นกับคู่นอนคนไหนก็ตามต้องบอกให้เขาใช้ถุงยางอนามัยด้วย
ครับ
ไม่ใช่แค่กินยาคุมกำเนิดอย่างเดียวเพราะว่ามันก็ช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม
อย่างคราวนี้ยังโชคดีแค่ตั้งท้องแต่ถ้าเกิดว่าเกิดคนใดคนหนึ่งเกิดมีเชื้อ
อืม
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ขึ้นมาก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ปวดหัวยิ่งกว่านี้ก็ได้
ครับ ใช่
อืม
นะคะ
แต่ในโลกที่สมบูรณ์แบบสมมติว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง 100% เนี่ยสมมติว่าเรามี SEX กับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประจำเดือนเรามา อีก3 วันเรามี SEX กับผู้ชายอีกคนหนึ่งสมมตินาย A คนแรกและนาย B คนที่สองในโลกแห่งความเป็นจริงโอกาสที่ท้องกับนาย A นี้แทบจะไม่มีเลยใช่ไหม
จริงๆอ่ะยากทั้งสองคนเลยพี่ภูมิถ้าเกิดว่าเขากินยาคุมกำเนิดอยู่อ่ะสมมติกินยาคุมกำเนิดถูกต้องอ่ะ
หรือพอมีได้ ครับ ครับ
โอกาสที่จะท้องกับทั้งคู่อ่ะ
อ่า ใน
น้อยน้อยมากคือถ้ากินถูกต้อง
เหมือนที่เคยได้ยินวิธีว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดก็นับจากวันแรกที่มีประจำ
ใช
ครับ
เดือนเพราะฉะนั้นมันเท่าๆกันน่ะ
่
อ๋อมันเท่าๆกันเลย
อืม
โอเคงั้นก็
เพราะฉะนั้นมันยากมากที่จะแบบมาฟันธงว่าอ่ะใครเป็นพ่อฉันวิธีที่ดีสุด
ค่ะ ตรวจ DNA
ให้มั่นใจก็คือตรวจ DNA
DNA test อย่างเดียว
ใช่ถึงจะมั่นใจได้ชัวร์ๆ
โอเค
ค่ะ
แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ผู้ชายเขาจะเชื่อมั่นว่าเป็นพ่อหรือเปล่าความเป็นแม่ของเราอ่ะ
อืม
มันก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดี
ครับ
ยังไงก็เป็นลูกของเราอยู่ดีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ก็พยายามโฟกัสที่พยายามจะเตรียมตัวเป็นคุณแม่ ที่ดีของลูกดีกว่าส่วนว่าคนไหนจะเป็นพ่อเขาจะดูแลไหมก็เป็นเรื่องของอนาคตถึง
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
ค่ะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพจิตตัวเองแล้วก็ดูแลลูกน้อยที่จะเกิดมาอันนี้สำคัญ
อืม
ใช่
ที่สุดเลยนะคะคำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะถามมาว่า
ครับ
เวลาร่วมรักกับแฟนค่ะคุณหมอจะรู้สึกนอนไม่หลับเลยค่ะ
อืม
ข่มตายังไงก็ไม่หลับแทนที่จะเพลียแล้วสลบไปแต่นี่เหมือนเรากินกาแฟตาแข็งเลยนะคะ
อืมอืม
ผิดปกติอะไรไหมคะคุณหมอตอนนี้อายุ38ปีแค่รู้สึกไม่เหมือนคนอื่นก็เลยกังวลนิดๆค่ะ
อืม
มีไหมคะมี
อืม บางคน
แสดง
SEX แล้วตาค้างตาแข็ง
นอนแล้วจะเพลียอะไรเงี้ย
เนี่ยเป็นอิทธิพลของสื่อ
ของ อ่า
เพราะว่าดูหนังไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลีซีรีส์ไทยหนังฝรั่ง
อืม อืม
ค่ะ
มีอะไรกันเสร็จต้องนอน
นอน
อ๋อ
<laughs> ชีวิตจริงนอนไหมคะ
ไม่ค่อยอะ
<laughs> จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นฟ้าว่ามันเป็นอิทธิพลจากสื่อที่ทำให้คนส่วนใหญ่เกิดความเขาเรียกว่า
ไม่มีใครจ่าย
perception หรือว่าการรับรู้ว่าอะถ้ามีเพศสัมพันธ์เสร็จ
อืม
happy ดีต้องแบบสลบหลับไหลทั้งคู่
อืม
อืม
แล้วก็มักจะเป็นฉากแบบต้องเป็นตอนกลางคืนแบบ ในกระท่อมฝนตกอะไรประมาณอย่างเงี้ย
กูดูซีรีส์อะไรครับ
เออ ไม่ยุคเก่า
ครับผม
ตบจูบอะไรเงี้ย
ผมกำลังนึกถึงแบบเออปาร์ตี้ดื่มเดิมกลับบ้านมา
อ่ะเออปาร์ตี้อย่างเงี้ยกลับบ้านเมา
เออเมาเมา
แล้วแต่สังคมกันเลยทีเดียว
อ่ะ
อารมณ์พาไป
อ่ะชัดเจนว่าดูซีรีส์
ค่ะ แล้วแต่ซีรีส์เรื่องที่
นี่
แบบไหน
ดูกันเลย
กระท่อม
ทุ่ง
ทีเดียว
ปลายนาเฉยเลย
นาอันนี้ทุ่งนาอันนี้ปาร์ตี้ซึ่งมันเป็นอิทธิพลจากสื่อจริงๆแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของสารสื่อประสาทฮอร์โมนต่างๆหลั่งออกมา
ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นออกซิโทซินหรือว่าพวกเอนดอร์ฟินเนี่ยมันก็เป็นฮอร์โมนที่พอเมื่อถึงจุดสุดยอดปุ๊บคุณผู้ชายก็มีการหลั่งคุณผู้หญิงก็อาจจะมีการแบบหดรัดตัวการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
อืม
พอมันผ่อนคลายมันหลั่งฮอร์โมนพวกนี้ออกมาก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายแล้วก็
อืม
relax ซึ่งก็มีผลทำให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้น
ค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะโหถึงขั้นง่วงเพลียหมดแรงทุกคนค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งไอ้ตัว orgasm อิทธิพลจากการถึงจุดสุดยอดเหล่านี้ก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องมาจากการมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวการช่วยตัวเองก็ทำให้เกิด
อืม
ครับ
การหลั่งฮอร์โมนเหล่านี้ได้
ค่ะ
ซึ่งการช่วยตัวเองก็ไม่ใช่ว่าทุกคนพอช่วยตัวเองอย่างของคุณผู้ชายก็ไม่ใช่ช่วยตัวเองแล้วโอ๊ยง่วงหลับ
ครับ
ทุกคน
เพลียเพลีย็
ก มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นส่วนของผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะเราพบว่ามีประชากรบางส่วนเนี่ยพอมีการหลั่งสารสื่อประสาทเหล่านี้ออกมาแทนที่จะมีลักษณะของผ่อนคลายหรือว่าหลับกลับรู้สึก
อืม
alert
อืม
โอ้ระบบประสาทอย่างอื่นทำงานรู้สึกตื่นเหมือนดื่มกาแฟเป็นไปได้ถ้าเป็นลักษณะนี้อันดับแรกไม่ได้ผิดปกติอะไร
อืม ค่ะ
มันก็เป็นการตอบสนองของร่างกายของเราที่เป็นแบบนี้การแก้ปัญหาอาจจะลองเปลี่ยนชวนแฟนว่าแบบเอ๊ะลองกุ๊กกิ๊กตอนเช้าไหม
ครับ
อืม
อืม
ก็จะได้ alert พร้อมไปทำงานพอดีนะคะก็ลองปรับดูแต่ว่าไม่ต้องกังวลเป็นเรื่องปกติ
เอาเลยไปเลย
ค่ะ
เจอได้เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
อืม บาง
สบายใจได้
ผู้หญิงบางท่านอาจจะถึงจุดสุดยอดยากเป็นไปได้ที่แบบการที่เราไม่ถึงจุดสุดยอดเราจะแบบ
อ่ะ
แบบ
ยังแบบกระฟัดกระเฟียดเงี้ยเหรอ
เออ
อืม
มันกระหือรืออยู่
อ่ะหงุดหงิดอยู่
อือหื อ
<laughs> หงุดหงิดหิวหิวกินไม่อิ่ม
ถ้าสมมติว่า อ่ะอันนั้นก็เป็นได้ใช่ก็คือเหมือนหิวแล้วกินไม่อิ่ม
อืม
<laughs> ก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่าเราเคยถึงจุดสุดยอดมาแล้วเรารู้ว่าตอนกินอิ่มจะรู้สึก
ค่ะ
ครับ
ยังไงเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่สุดก็ค่อยๆพูดคุยปรับกับแฟนไปตอน
อืม
ครับ
มีเวลาว่าเอ๊ะทำอย่างนี้เพิ่มได้ไหมแล้วลมเพิ่มอีกหน่อยใช่ก็จะได้กินอิ่มนะคะก็จะได้แบบหลับสนิทค่ะ
ชอบแบบไหนก็บอก ถูกปากด้วยนะคะ
นะคะ
สุขปากกินอิ่มมีความสุขหลับสบาย
ค่ะ
โอเคก็ต้องขอบคุณกูรูรักประจำรายการของเราเช่นเคยเลยครับคุณหมอฟ้าคนสวยของเราครับแพทย์หญิงวรรณพุทธสันประสิทธิ์วงศ์คุณหมอฟ้าขอบคุณครับ
ครบถ้วนทุกปัญหา ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เสียดายจังเลยหมดเวลาของคืนนี้แล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะไปเจอกันได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะคะใน YouTube และก็ Facebook ของชูรักชูรสค่ะ
คนเรามันจะคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดถึงค่ะคิดฮอด
ดูกันจบไปครึ่งชั่วโมงแล้วยังต้องดูใน YouTube ต่ออีก3ชั่วโมง
มันต้องต่อเนื่องมีเรื่องน่าสนใจเยอะแยะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันเลยกันนะครับวันนี้มีอะไรแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
รักคืออะไร